คุณ Makima เนี่ย คิดว่าผมมีหัวใจแบบคนอื่นเขาไหมครับ
ก็ต้องมีสิ
ฉันน่ะมีชื่อว่า Reze นะ เดี๋ยวฉันจะสอนทุกอย่างให้กับนายเอง
ฉันตกหลุมรักเธอแน่เลย
ระเบิดกำลังมา ระเบิด
ทุกคนเอาแต่ตามไล่หัวใจของเลื่อยยนต์กันอย่างเดียว ไม่มีใครต้องการหัวใจของเดนจิกันเลยหรือไงวะ
บูม บูม